ไอ้โรงพยาบาลอย่าเหม่อนะโรงพยาบาลอย่าเหม่อนะ
ไม่รู้อ่ะ
เข้าไปหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลงานร้านประชาชนงานร้านประชาชนผ่านงานร้านประชาชน
เขาผ่านไปเยอะมากเลยนะ
ไอ้แม็กลาเรนแม็กลาเรนผ่านหน้าร้านงานร้านประชาชน
ตีนข้างหลังตีน
เทนนิสเทนนิสเทนนิสผ่านเทนนิสแล้ว
ข้างหลังไหน
ตีนนี่รถนี้
ฟันเห็นไหม R8 เมื่อกี้
เหรอ
สายแตกอะพ้น
แล้วกูยิงหัวมันไปด้วยกูยิงหัวไป
แล้วพงอัพจังว่า R8 อ่ะ
รถอย่างวาบอ่ะ
วิ่งนัดนึงโดนหัววิ่งนัดนึง
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยกูเบียดมันอยู่มันวาร์ปอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์หันไปดิ
เก็บราคามา
รถบังคับ
ชนมาช่วยชนหน่อยน่าจะกระจกอยู่ตรงปั๊มไม่อยู่ตรงปั๊มไม่อยู่ตรงปั๊มคันนึง
โจแตก
ไม่ต้องวาร์ปแล้วไม่ต้องวาร์ปแล้วไม่ต้องวาร์ปแล้ว
เบิร์น
นึงอยู่ตรงปั๊มคันนึง แตกยางสีแตกสีแตกสี
มันจะออกข้างหลังนะ
ใครยิงหัวกูวะ
เพียกซ้ำเลยซ้ำเลยเพียก
เฮ้ยใครยิงหัวกูวะมึงเช็คดูดิมีมันวะน่ะ
หน้าโรงพยาบาลเยอะหน้าโรงพยาบาลเยอะ
มือโฟกัสในไฟด้วยนะโฟกัสเอ้ยโฟกัสไอตัวโรงพยาบาลด้วยนะ
มันวิ่งจะออก
ศพเลยถือศพไว้ถ้าได้ถือศพไว้
มันวิ่งไปฝั่งมันวิ่งไปฝั่งเห็นป่ะรถ
ไปฝั่งอีกฝั่ง
มันออกมันออกมันออกยิงหน่อย
แม็ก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 
แม็กหน่อยเอาแม็กหน่อยเอาแม็กหน่อยแม็ก
เอาแปดสีชมพูเอาแปดสีชมพูไอ้พงไอ้พงเอาแปดสีชมพูข้างหลังเอาแปดสีชมพูข้างหลังไอ้พง
สีชมพูเพื่อนพี่
เอาเพื่อนเราเพื่อนเราพี่
ผม
แล้วมึงยิงกูหาเหี้ยอะไรเมื่อกี้
ผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงพี่ ผมไม่ได้ยิงพี่แก้วผมไม่ได้ยิง
ไปเติมเลยไปเติมเลย ไม่ยิงแล้วใครยิงวะมีมันคันเดียวเมื่อกี้
แม็กไม่ถึงเอ้ยแม็กเราเรียมถึงจังวะ
มาดิมาดิโรงพยาบาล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 มาเลยมันปัก
ขับออกก่อนขับออกก่อน
มาโรงพยาบาลเลย
ขับออกขับออกเสร็จไฟลงเสร็จไฟลงฟังโกอย่าเพิ่งลงหมดนะอย่าเพิ่งลงหมดนะ
ชนก่อนชนให้ลงหมดฟังก่อน
ลงแค่คนสองคนพอ
เอ้ยเอาเทล่านี่
แก๊งว่ะมันไหลแก๊งจนมึนว่ะ
ไม่มึงเอาแม็กให้เล่นก่อนดิใกล้พังแล้วนะมันแตกสี่ล้อแล้วอ่ะ
เอ้ยออกมันซ่อม
กูร่วงนะกู
ยิงแม็กไม่แตกเหรอวะ
ข้างหลังข้างหลังบนเขานะระวังบนเขาบนเขา
ใครยิงกูไอ้เหี้ยนาโนกูหายมืดเลยมันมีคันเดียว
รถอะไร
หยิบเพื่อนหน่อยในไฟ
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนหน่อยดิในไฟอ่ะ
มีนะ
เฮ้ยเราไม่ล้อขาวแล้วเหรอ
พี่ใครวะ
ไอ้นี่มันเปลี่ยนไม่ได้เราที่ฟ้องเปลี่ยนไม่ได้อย่าเพิ่งโฟกัส
มาขึ้นมาขึ้นมา
มันเอาเพื่อนไปข้างริมเละเอาเพื่อนไปริมเละเอาเพื่อนคนนึงฟังกูมันเอาเพื่อน
ชวนมันทำไมวะมันคว่ำอยู่อะเมื่อกี้
ลงไปเอาเพื่อนลงไปเอาเพื่อนมันเอาเพื่อนไปทิ้งริมเละเห็นป่ะในน้ำเลย
มันคนนะ
ไปนี่ให้นี่ เดี๋ยวแม่ไปนี่
เราแตกนะตัวนึง
เลี้ยวไหนเลี้ยว
เราแตก
เพื่อนมันเอาเพื่อนลงน้ำอ่ะ
EMP นะ
เดี๋ยวแม่ชุบให้
ลงไปพี่ยิงช่วยในน้ำลงไปลงไป
แค่ไหนได้ปะ
ไม่ใช่นี่ใครเพื่อนเรา
เอาไปเอาไปเอาไป
ซ้ำเนี่ยอยู่คนนึง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยยิงริมเลหน่อย
ปืนหน่อยปืนหน่อยปืนหน่อยไอแปดไอเห็นเท
รวมมึงกลับไปเล่นข้างบนกลับไปเล่นข้างบน
บอลบอลบอลเห็นเทล่า
กลับไปเล่นข้างบน
เพื่อนโดนล่างลงน้ำเพื่อนลงล่างลงน้ำ
ไปเอาหน่อยไปเอาเพื่อนหน่อย
ในน้ำแล้วเนี่ย
เอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมา
ตาย
ในไฟพี่เพื่อนตายในไฟ
มาดิมาช่วยเพื่อนกลางไฟหน่อยชุบไปชุบไป
เล่นอยู่ในน้ำหกศพ
เดี๋ยวศพเพื่อนดิ
พี่ใหญ่มันขึ้น
อโนมันจะแตกแล้วพง
พี่ไม่ชนรถมันอ่ะพี่เมื่อกี้
กลับมาตรงไฟดิกลับมาตรงไฟกลับมาตรงไฟกลับมาตรงกลาง
ไอ้รถต้มใครไอ้แปด
ขึ้นมาตรงกลาง
ขึ้นมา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 ได้แล้วเพื่อนข้างบนตายเยอะเพื่อนข้างบนตายเยอะเพื่อนข้างบนตายเยอะ
มาช่วย
ปืนตายเยอะ
มาช่วยปืนมาหน่อยดิ
ไอ้ปืนมันยิงบนเขาฟรีนะ
เพื่อนหายไปเยอะแล้ว
ไล่มันดีไล่มันดีพี่ผมซ้อมอยู่พี่
ได้เลยในน้ำชุบให้อยู่ในน้ำชุบให้อยู่
หน่อยยิงผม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 หน่อย
ข้างบนข้างบน
โอ้ยไม่ตาย
หน่อยเพื่อนตายข้างบนเพื่อนตายข้างบน
เออพี่
รีได้รีไหวรีไหว
ไอ้เพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
หาเพื่อนหน่อยดิหาเพื่อนหน่อยดิหาเพื่อนหน่อย น้ำเยอะพี่
อุ้ยเฮียเพื่อนขี้กูไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียมึงมีกับกูสองคนมึงยังขี้กูเนาะเพื่อนไอ้เฮีย โอ้แหลกชิบหายเลยว่ะไอ้สัตว์
รีบเพื่อนมาให้หมดรีบเพื่อนมาให้หมด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีได้รีได้รีได้
มึงรีเพื่อนนะกูเบิร์นนาโนพวกมันให้
รีได้รีได้ค่อยๆรีไป
ขอปืนโซนตรงแถวซ้ายนี่หน่อยหน่อยหน่อย
ฮัลโหลฟังกูมึงปักอินพีหน้าปั๊มอันนึงดิ
เกมพีกูไม่มีนะกูแค้นมาอยู่มาแล้ว
เดี๋ยวกูปักให้เดี๋ยวกูปักให้อินพีอะ
ไอ้เหี้ยมึงบีรถ
ถ้าได้
คนเดียวคนเดียวนี่
ถ้าได้มึงส่งหน้าปั๊มฟังกู
ปืนมันเต็มเลยอ่ะ
มาคนนึงนี่ส่งมาคนนึงเนี่ย
มึงเอาศพเพื่อนหน่อยดิมึงรับศพเพื่อนหน่อยไฟตายมึงเอาศพเพื่อนหน่อยเร็ว
ถ้ามึงเอาศพลงนะ
ดึงศพไปปั๊มดึงศพไปปั๊มน้องดึงศพไปปั๊ม
เออดึงศพมาฝั่งปั๊ม
ฝั่งปั๊ม
ไอ้สามตายยิงกูไม่อยู่
ปั๊ม
ถือปืนเลยใครว่าใครถือศพถือปืนเลย
ริมเล
ดึงศพไปดึงศพไป
ถือศพเป็นปืนถือศพเป็นปืน
ดึงศพไปดึงศพไปที่ปั๊มมึงเล่นง่ายแล้วมึงเล่นง่ายแล้วน้อง
เอ้ยขึ้นรถดิขึ้นรถ
ฟังกูเพื่อนโดน
ง่ายมึงเล่นง่ายน้องมึงเล่นง่าย
ลงมาแตกหมดแล้ว
ง่ายๆพี่ไม่ต้องรีบเล่นรีบง่ายๆเล่นง่ายๆหน่อยพี่มันเอาเพื่อนลงทะเลอ่ะ
เฮ้ยยิงตรงทะเลเลยดิ
เคลียร์ปืนบนรถมาหน่อยดิ
เฮ้ยชุบหน่อยดิปล่อยดิปล่อยดิมาสมดิ
ไล่อยู่ไล่อยู่ใจเย็นใจเย็น
บนรถอ่ะ อยู่นะตรงหิน
ตายรถอยู่เนี่ย
เอาศพไปหนอง
โอ้ยเหี้ยกระตุกจังวะไอ้สัตว์
หน่อยได้
ยิงฟรีอยู่บนเนินเพื่อน
ในน้ำอะไรน้ำขึ้นมาได้ป่ะในน้ำขึ้นมาได้ป่ะ
พยายามรีแล้วขึ้นมาดิเกิดแล้วขึ้นมาดิแต่เล่นดิ
คนฟังกูมันยิงฟรีอยู่บนเนินเพื่อน
เนินไหนวะเนินไหน
ซ้ายมือเนินหน้าโรงพยาบาลนะเห็นไหมบนเขาอ่ะเดี๋ยวกูไปเอง
น้ำสุดเลย
อ๋อ
เอาลงไปเอาลงไป
เฮ้ยกูปีนมาแล้วนะเว้ยมึงอีโมกูไอ้ควายเกมโง่เออ what the fuck กูปีนหินกูโดนอีโม what the fuck man โอ้โหเฮีย กูขอความแมนตัวหนึ่งได้ปะ เต็มน้ำในสัตว์1 2 3 4 5 6 7 8 9แม่มึงไงเฮีย โหมันชุบในน้ำไม่ได้ด้วยเฮียอย่างงี้น่าจะแพ้ว่ะ น่าจะแพ้มันชุบในน้ำไม่ได้มันโดนใบ โอ้โหเฮีย มันไม่น่าทิ้งน้ำได้นะเอาจริงนะถ้าชุบในน้ำไม่ได้เพราะว่าถ้าโดนทิ้งน้ำนี่แพ้เลยอ่ะ ปืนยิงแบบกดน้ำตายอ่ะ มันคือแผนมัน ชุบในน้ำไม่ได้อ่ะโคตรสวยอ่ะ กว่ามึงจะอุ้มศพเพื่อนไปขึ้นฝั่งได้มึงโดนยิงมึงโดนมีดไล่ฟันเหี้ยอะไรก็มาไม่รู้โดนแย่งศพจากในน้ำอะไรโอ้โหพ่อมึงอะ
ในน้ำกูอยู่ในน้ำ
รีบโลกเลยโฮปมันแพ้แล้วโฮปรีบโลกเลยน้องชาย ขึ้นไปก็ตายน้องสวย
ศพเพื่อนดิมึงหาศพเพื่อนแล้วมึงชุบแล้วเดี๋ยวเพื่อนมาตันไม่เป็นไร
หัวรอบหน้าเล่นอย่างนี้เล่นหน้าโรงพยาบาล เอาศพทิ้งน้ำ 100% น่ะไม่มีทำบ้านละ
น้ำกันเต็มเลย
มือมาโคสู้เลยฮบมันจะดึงกูฮบ มันดึงศพในน้ำได้ปะวะ ดึงศพแย่งอะ ช่องโหว่ มันต้องเล่นอย่างนี้แล้วแหละ สวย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  ถือว่าได้ประสบการณ์ครับกับโอเลี้ยงกูนึกว่ารอฟรีอ่ะ กูนึกว่ารอฟรี ตั้งนงตั้งนานมันก็ไม่เล่นอย่างนี้นะมึงเพิ่งมาเล่นนะวันนี้
มาเลยมาเลย
เฮ้ยผมลั่นมากเลยแต่เพื่อนโดนทิ้งน้ำเพื่อนรีไม่ได้ กูก็ว่าเยอะทำไมเราน้อย ไอ้สัส กูนึกว่าโดนทิ้งตัวสองตัวไอ้เหี้ยกูมาลงในน้ำเท่านั้นตาสว่างเลย ไอ้โฮปมันรีไม่ได้เว้ย โฮปมึงรอมันห่อโฮป EMP อะบึ้มอะ ยัดแม่ดิมุดทรายชุบกูเลยเด มุดทรายชุบกูเลยเดโฮป
เดี๋ยวยิงให้
มันกำลังขนขึ้นไปเรื่อย
ตัดล้อไว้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 
รถผมเปล่าพี่
ตัดล้อยิงไว้ตัดล้อยิงไว้ไม่กูเอาศพเพื่อนในน้ำกับไอ้ฮบอยู่
เอาไปทิ้งไก่พี่มันเอาไปทิ้งไก่เว้ย
เห็นอยู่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 
ได้กูได้
ฮบเลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อยมันยิงไอ้เควินมันมายิง
ผมเหลือโฮปพี่เมื่อกี้ผมอุ้มใครอุ้มพี่ไม่เหรอ
ไอ้โฮปไอ้โฮปไม่ใช่หรออยู่ข้างหน้ากูนะ
ชุบใครวะ
ผมชนไอ้แปดมันลงน้ำไอ้แปดถอยดาวอะลงน้ำไปแล้วลงน้ำไปแล้ว
มันยังชุบอยู่อีกสามเอ้ยมันยังไปอุ้มเอาอีกสามศพ
มันเริ่มเอาศพขึ้นแล้วนะ
เลยนะพี่
หายอยู่หายอยู่
นาโนแตกกับเบอร์นาโนไปเรื่อยๆนะ
เบอร์นาโนไปเลยไอ้เซรถมึงเบอร์นาโนไปเดี๋ยวกู
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวไปชุบออแล้วเดี๋ยวเอามันต่อได้หรอกตอนนี้ใครมี MP ไม่ปักดิ
ก็อยากได้คนมี MP มากเลย
เดี๋ยวปักให้เดี๋ยวปักให้ผมขึ้นไปปักนะงั้นอ่ะผมขึ้นไปปักนะ
ปักมันรู้นะปักมันรู้ตอนนี้มันกำลังเอาขึ้นมาอยู่นะ
มันจะตาย
เจอเพื่อนหนึ่งคนเจอเพื่อนหนึ่งคน
ไม่ไปตายครับ
เต้มาหาศพน้ำต่อยเต้
แต่กูลากหนีสามตัวกูลากหนีสามตัว
กูโดนกดอ่ะ
เต้ต้องหนีก่อนเต้ต้องหนีไอ้
สตอรี่เหี้ยแล้วนะ
ไอ้
กู
เฮ้ยมารับกูหน่อยโดนยิงนาโนไว้ฮะ
เฮ้ยมาอีกฝั่งหนึ่งของโรงพยาบาลหน่อยดิกูโดนยิงกดอ่ะนาโนกูหมด
เดี๋ยวกูต้องออกไปรีกระสุนกูหมด
มันว่ายน้ำเล่นอยู่กำลังขึ้นฝั่งกัน3-4 คนอ่ะ
เอาศพรวมมานะ
มันได้น้อยไม่น้อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพยายามตัดล้อมันอ่ะพยายามตัดล้อไม่ให้ได้เยอะที่สุดแต่คนที่อยู่บนรถอ่ะกูอยู่ในน้ำตรงนั้นกูทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่ล่อมันเนี่ยมันจะเอากูเนี่ยไอ้เหี้ยมันว่ายหาเหี้ยอะไรไว้นั่นอ่ะใครโดนปลาชะโดลุมกัดวะน่ะ
ไงจะชุบออไหมหรืออะไรยังไงตอนนี้แผน
ชุบไหมพี่เห็น
โมเต้เหรอ
พี่จะพุ่งไปนะ
ผมเอาของมาฝากพี่
มึงคิดว่าไม่มึงคิดว่ามึงชุบออได้ปะล่ะ
รถสีขาว
ถ้ามึงคิดว่ามึงชุบออได้มึงชุบเลย
โคบดิ
ชุบได้ผมชุบได้พี่
ชุบเลยชุบเลยป่วนมันเลยป่วนมันเลยป่วนมันเลยชุบออเลย
ชุบออยู่ที่ผมอย่าไปกลัวรู้อยู่ใครถือ
เข้าแล้วตลอเข้าแล้วยังไง
แยกอยู่นะพี่
ชุบออเลยชุบออเลยตลอเข้าแล้วชุบออเลย
ชุบบอชุบเลยชุบบอเลย
ใครจะชุบใครจะชุบใครจะชุบ
ไง
มาแล้ว
ชุบยังชุบยัง
นาโนมันส้มนาโนมันส้ม
ชุบยางพี่ชุบยางชุบยางชุบยาง
ไอ้ยิงมันนี่
ไปเลยชุบไปเลย
แล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วเกิดปะเกิด
ไอ้เลี้ยวชุบอีกเซตนึง
ไล่ชุบอีกไล่ชุบอีกไล่ชุบอีก
ไปไปไอ้ปืนมึงหา
ไล่ชุบเพื่อนเลยไล่ชุบเพื่อนเลย
ไล่ชุบเพื่อนเลยในไฟอ่ะไล่ชุบเพื่อนเลย
ไหว
เอาศพมันไปทิ้งน้ำนะเอาศพมันไปทิ้งน้ำด้วยเอาศพไปทิ้งน้ำด้วยเอาศพมันไปทิ้งน้ำเอาศพไปทิ้งน้ำ
เกิด
เพื่อนหน่อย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 ตรงเขื่อตรงเขื่อเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย เดี๋ยวยิงให้ผม
ไปหน่อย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 จะไปเล่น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 ปลดล็อกรถหน่อยจะไปเล่น
สวยไอ้เจ้าไอ้เจ้าเพื่อนกับเจ้าเจ้าเจ้าเพื่อนกับเจ้า
ไอจุบเรียกปืนเลยเรียกปืนยิงเลย
ไอ้เจ้าอยู่หลังโรงพยาบาล
อยู่แต่สามอยู่เห็นนะ
หลังโรงพยาบาลดิ
ปืนใครหัวเขียวขึ้นมา
เหมือนเดิมนะมันเอากลับ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
ตัวพลิกเลยตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮะ What the fuck bro มันเห็นตัวกูยืนนิ่งหรือยังไงครับเมื่อกี้นี้ หรือมึงกด Q emo วะหรือไงมึงกด G emo หรอหรือมึงเห็นตัวกูยืนนิ่งหรือยังไง เซนิดเดียวเซพ่อมึงอะกูง้างไม้ครับเมื่อกี้กูไม่ได้เซครับ ง้างไม้ จะตีแล้วอะนับ 0.2 วิก็ลั่นแล้วอะ ไอตัวนี้2รอบแล้ว เดี๋ยวกูโอเวอร์เลยไป ไอ้เหี้ย what the fuck dude มึงเห็นตัวกูยืนนิ่งเหรอครับหรือยังไงครับเนี่ย ส่วนไม้ไว้ก่อนอ่ะส่วนไม้อ่ะไว้ก่อนอ่ะจะกหันหน้าไปหันหน้ามากูยังไม่โดน damage ใครเลย ไว้ก่อนเลยส่วนไม้อ่ะน้องเอ้ยไว้ก่อนเลยเด้อ <laughs> มาทิ้งน้ำอีกแล้ว <laughs> มึงไม่ใส่เกราะเวลสองวะไอ้เหี้ยกูโดนมัน3มีดเล่มลุมแทงกูยังไม่ตายเลยยังไม่ใส่เกราะเวลสองวะใครวะเนี่ย <laughs> story โคตรปัญญาอ่อนเลยไอ้เหี้ย ชุบในน้ำไม่ได้นะเอาศพมาทิ้งน้ำได้มึงก็เล่นกันไปอะชาตินี้ไม่จบอะกูบอกให้ไอ้เหี้ย <laughs> มึงก็เล่นกันไปว่ะใครมีรถรออยู่ริมตลิ่งก็นั่นน่ะยิงชิวๆเลยอะ burn แบบชิวๆเลยอะใครมีรถอยู่ขอบฝั่งอะ ขอดูช็อตเมื่อกี้หน่อยเดี๋ยวให้ดูครับเผื่อเพื่อนมา เฮ้ยมันชุบในน้ำไม่ได้โง่ใครชุบวะน่ะมึงโดนใบแล้วสงครามใบด้วย มึงซวยใครชุบอ่ะมึงซวยมันชุบในน้ำไม่ได้ถ้าชุบได้ป่านนี้มันก็ไม่มีวันจบหรอกนอกในน้ำอ่ะ มึงซวยใครชุบอ่ะมึงซวย ชุบอีกแล้วไอ้เหี้ยใครอ่ะ ไอ้เหี้ย <laughs> Motherfucker มึงอย่ามาชุบกูกูไม่อยากโดนไปด้วยกูต้องเล่นไปเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย
อย่าชุบในน้ำแคนนี้
ชุบในน้ำเว้ย เฮ้ยมึงชุบในน้ำหรอไอ้สัตว์ นี่มันชุบในน้ำไอ้เหี้ย โซนเอาดิ
โอ้ยชุบในน้ำไม่พอมึงยังไปแทงสู้อีกมึงแทนที่จะว่ายพากูหนีไอ้เหี้ยมึงเอากูมาส่งมันทำไมเนี่ย โอ้เพื่อน ใครวะ ไอ้สัตว์
นี่แหละควาย
หวยพ่อไงปัญญาอ่อนเล่นโคตรโง่อะแผนส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยชนะกูได้เพราะว่ามาทิ้งปัญญาอ่อนอย่างเงี้ยไว้ก่อนนะน้อง
มันลงมาน้ำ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 โซนเอาดิเฮ้ยเว้นไม่เรียกปูเว้นไม่เรียกปูมา
แล้วเมื่อไหร่มึงจะได้ลากเนี่ยไอ้สัตว์ มึงเล่นอย่างเงี้ย มึงเล่น story ยังไงกูขำเลยไอ้เหี้ย ได้สล็อตแล้วพี่ <laughs> ได้สล็อตให้ไอ้สัตว์แล้วไอ้สัตว์ แม่งอุ้มกูไปเสิร์ฟเขาเฉยเลยยัดแม่ แทนที่จะพากูไปลากไปไกลเหมือนในโฮปไอ้เหี้ยที่แม่งลากไปตายไอ้เหี้ยเนี่ยมึงจะสู้ทำไมมึงก็ว่ายน้ำใส่เกาะสองยืนไปไกลๆดิเอ้ย โอ้ยเย็ด เฮ้ยมึงโง่ยังอะ โอ้ยเหี้ยเพื่อนเราตายไอ้สัตว์ฮะ What the fuck มันโดนอ๋อมันโดนปืนยิงใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยมันโดน ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยก็ปัญญาอ่อนเลยไอ้สัส What the fuck ชนะ ชนะชนะชนะ ชนะชนะชนะ เล่นปกติไม่มีปัญญาชนะเล่นเลยต้องเล่นแจ้งไปไม่มันแจ้งไป ไอ้เนสแล้วพี่ตูน่าเขาบอกว่าอะไรวะ ก็คือจะแจ้งใช่ไหมอะไรเงี้ย มีหลักฐานให้เก็บไว้ทีเนี้ยมันมีละไอ้สัตว์ <laughs> จุบในน้ำไปสองศพ ศพกูศพที่สามทีเนี้ยไอ้เหี้ยเจ้าเตือนไว้ไอ้สัตว์ ผมว่าหมอนั่งขำมันทำอะไรกันวะ <laughs> ช่วงนี้อากาศมันร้อนครับหมอ <laughs> ช่วงนี้อากาศมันร้อนครับ ไอ้เหี้ย story เหี้ยอะไรเนี่ยก็มันยาวอ่อนเหรอเอาศพมาทิ้งน้ำแล้วก็ลากศพจากน้ำขึ้นบนบกแล้วก็ตีกันตายเสร็จแล้วก็เอาลงน้ำแล้วก็ขึ้นมาบนบก <laughs> โคตรยากอ่อนเลยเหี้ย โอ้ตายอ่ะ กวยใจกูจะขาดไอ้เหี้ย story ไฟดิ กูใจจะขาดไอ้เหี้ยจริง เว้ยใครมันเอาฮอมาล็อกหัวมึงเนี่ยพึ่งตอมหัวมึงเหรอน้อง สวยสวยตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับเนี่ย เฮียนั่นจะเอาเฮียนั่นจะเอาเฮียนั่นจะเอาอย่าอย่า ใครวะ ใครหัวเราะเฮียอะไรวะ ใครหัวเราะเฮียอะไรวะไอ้สัตว์ เฮ้ยแลมโบเพื่อนมึงจะลงน้ำทำไมเนี่ยชุบกูดิกูจะไปว่ายน้ำมาเพื่อนไอ้เหี้ย
เลยนะพี่ชุบฟูลพอยนะ ไม่ต้องปัดอะไรเลย
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง สถานการณ์เป็นไงครับเนี่ย
อะไรนะเมื่อก่อน
เดี๋ยวไปเอาเพื่อนก่อนไปเอาเพื่อนก่อน
ไอเซตปืนอะมึงขึ้นมึงไปหาขึ้นรถอะใครที่อยู่บนรถอะหาเซตปืนแต่พี่
ยังอยู่หลังมันยังไม่รู้เลยว่ามูอยู่เนี่ยมูยังยิงให้นะถ้าเกิดมีใครมาชุบเพื่อนตรงเนี้ย
ตรงไหนตรงไหนตรงกลางถนนเหรอ
มูอยู่บนเขา
เนี่ยถนนเนี่ยผมยิงอยู่ในโรงพยาบาลเลย
ถนนพี่กำลังไปถนนพี่กำลังไป มีกี่ตัวเพื่อนเรามีกี่คน
ส่งเพิ่มมาแล้ว
ชิบหาย
หมดแล้ว
ชุบออนะคุณมีชุบออนะ
ไอสัตว์มันมั่นใจมากแผนนี้มันดีไอสัตว์โดน
ตีกลางตีอยู่ไหนตี
เอาเคลียร์เล่นก่อนเล่นหน้างานเขาว่ากันเล่นหน้างาน
ฝั่งกูวิ่งมาชุบได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวกูไปมีนาโนนะอันน่ะแต่กูมีนาโน 80% อ่ะ
ไอ้น้ำเพื่อนหมดยัง
รอดไหมอ่ะมึงว่า
แมวแมว
เดี๋ยวไอ้พวกมึงคอยยิงคนที่จะมาฆ่ากูได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้รถกูติดว่ะไอ้เหี้ย
ตีอยู่ฝั่งไหน
แมว
เข้ามาในโรงพยาบาลไอ้เหี้ย
ขึ้นไปข้างบนอ่ะ
โอ้โห
เพื่อนเราอยู่
ที่ขอซ่อมรถนะมันไล่พี่เหรอ
ในน้ำอ่ะหมดแล้วมันเอาขึ้นไปหมดแล้วอ่ะ
มันห่อแล้วเหรอ
เอาละ หันวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยซ่อมเดี๋ยวค่อยซ่อม
มันห่อแล้วมันห่อ
รถผมบักเข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยไอ้เหี้ยคืออะไรอ่ะ
แจ้งนายกดิ่งโง่ เอ้ยมึงหาจับเอาศพที่มันยังอุ้มช้าๆได้ป่ะจับได้ไหม มีไหมหรือว่า มันไปหมดละ
เข้าไฟนะ
เข้าไปไม่ได้หรอตีแม่งไล่บี้
มันกลางเหรอมันกลางเหรอ
กลางไหมผมมันกลางไหม
มันไปยังมันไปยังมันไปยัง
เจอเพื่อนแล้ววะ
ไม่ตรงถนนอะมันไปยัง
เราวิ่งขึ้นออกจากน้ำเยอะอยู่นะ
จริงวะ
ฮันเตอร์1ที่2แล้วตอนนี้
เฮ้ยดันมาบนบกดิดันมาบนบกดิดันมาบนบกดิดันมาบนบกให้หมดดิ
ขึ้นไปเอาเพื่อนขึ้นไปเอาเพื่อน
เฮ้ยดันมาบนบกให้หมดดันมาบนบกให้หมด
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยช่วยเพื่อนอยู่ ยิงหัวนกด้วยก็ดี
หยิบเพื่อนหยิบเพื่อนหยิบเพื่อน
หยิบเพื่อนหยิบเพื่อนก่อนหยิบเพื่อนก่อน
ยิงตัวพี่รัฐไหน
หยิบเพื่อน
หยิบไม่ได้ตัวมันว้าไปเหี้ยมันหายไปไหนวะ
จบแล้ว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 
สวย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  โดนขี้หลังเด็กกระจอกโดนขี้หลังเด็กกระจอกกูไม่ได้กูกินอยู่กูกินอยู่กูกินอยู่
กันกันกันอยู่กันอยู่กันกันกันให้อยู่
เดี๋ยวขัดเดี๋ยว
จุบดิน้องจุบดิจุบดิ
ไอแปดส้มจะชนทำไม
เอาอีกาดิ
หาซ่อมรถเลยหาซ่อม
ตกเทล่ามันตกมาเทล่ามันหน่อยเร็ว
ยิงดิยิงดิยิงดิกลางถนนยิงดิ
ผู้หญิงหัวชมพู
ตาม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 เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้
ไม่เห็นไม่เห็น
ทำเลยทำเลยทำเลย
พี่ถามหน่อยหลังบ้านเราอยู่ไหนหลังบ้าน
ขึ้นรถดิ
ไหน
ดูวาง EMP ให้นะ
หลังบ้านแลมโบพี่หลังบ้านมาทำบ้านตรงแลมโบตรงแลมโบ
เกี่ยวให้มันได้เยอะอุ้มสวนเนี่ย
เข้าหัวเข้าหัวไปนึงไอ้เทล่า
บ้านเราอยู่ตรง EMP นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาแต่งโดนทำไมวะ
เลยพี่ปัก EMP เลยปัก EMP เลย
ไหนนะพี่ขอไปเล่น
พี EMP พี่ปักแล้วพี่ปักแล้วพี่ปักแล้ว
สามเหี้ยนี่เลย
ไม่ไหนผู้หญิงอ่ะมาตัว EMP
ไม่น่าตามไปไม่น่าตามไป
ทำศพตรง EP นะพี่ไปทำศพ EP พี่ลูน่า
โอ้ยเหี้ยมันกระโดดลงไปตายไอ้ควาย
เอาศพมาตรง EMP พี่
หน้าโรงพยาบาลนะ EMP หน้าโรงพยาบาลนะ
บาน EMP หน้าโรงพยาบาล
กลางศพ
เอามาเอามาเอามา
พี่เอกรถมัน
ไอ้เหี้ยมันโง่อย่างว่ารถมันหลุดอีกไอ้เหี้ย
ไอ้ปลดล็อกก็ผมชนกระเด็นนะ
ไฟฟ้าตามยาวๆนี่มาแต่ง
ไฟฟ้า
เอาศพมาเดี๋ยวมันมาชุบอ๋อ
ตัวทอง
เอามา
ตรงแลบอยู่แลบ เห็นไกล
ศพมาตรง EMP ถือศพมาตรง EMP
เขียวใครซ้ำอยู่อ่ะพี่เอ็กซ้ำให้หน่อยดิพี่
หายจริงว่ะ
มา EMP ถือศพมา EMP ถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืน
หลังแตงหมดหลังแตง
1 2 3 4 5 6
หาซ่อมรถหาซ่อมรถ
พาไปพาหน่อยพาไปพาหน่อย
ได้มา6ตัว
มันล้อทะเลทราย
อุ้มอุ้ม
อุ้มเลยอุ้มสวนเลย
เฝ้า
เลยห่อเลยห่อเลยห่อเลย เอาอ่ะ
มันต้องเผาป่ะเพราะว่า
กูเบลสี่อ่ะ
ชนรถให้ผมหน่อย
สวนเลยนะห่อแล้วนะ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
เอากู
ไม่มีรถแบบพี่ได้
มีห่อไหมมีห่อกันไหม
คุกเกอร์คุกเกอร์อยู่ป่ะคุกเกอร์
ว่าไงครับพี่ว่าไงว่าไง
เอารถมาแนบดิเอารถมาแนบดิเอาห่อเลยห่อเลยเอารถมาแนบ
น้ำมันจะหมดต้องไปเผานะ
เฮ้ยเอาประมูลไปเตาประมูลมันไม่เอานี่ไอเตาประมูลมา
ขอผมเลยขอผมเลย
ศพนึงให้ห่อเลยใช่ไหม
น้องห่อเลยเดี๋ยวเคสที่โดนเพื่อนอุ้มเพื่อนโดนอุ้มอะไรเคลียร์ให้
ผมไม่มีรถพี่ผมไม่มีรถ
เดี๋ยวไอ้ขับคนนี้ก็ได้ พามีนาไปพาวหน่อย
ขึ้นรถผมมาพี่ไหมนะขึ้นมาว่าได้เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
มันศพที่อุ้มแคสเลยว่ะหายอ่ะ
พิมพ์ในห้องติดต่อเพื่อน
มีใครไม่มีห่อไหมกูมีห่ออีกนะ
พิมพ์ในห้องติดต่อเพื่อนห้องเทคของอ่ะ
แคสปั๊บเลยเหรอโห
ตรงที่จะอุ้มอ่ะทำอะไรให้มันเร็วเลยเว้ย
ศพกูหายศพกูไอ้เต้าหาย
มึงพิมพ์ไปพิมพ์
สวยเอาเวลาไปไล่เคสเพื่อนต่อสวย เฮ้ยมีศพหลุดมีศพหลุดหน้าโรงพยาบาลศพหลุดตรงปั๊มอ่ะ
ศพหลุดตรงปั๊มหน้าโรงพยาบาลนะ
เอ้ยศพใครอันนี้ศพใครอ่ะ
เอาศพหน้าโรงพยาบาลหน่อย